เฮ้ยพรานหารอยู่กับใครอะ
มาดูดิ
พรานหารนั่นใครอะพรานหาร
ไม่ไงมาดูใกล้ๆสิ
ใช่เหรอครับท่าน
มันไม่มี หลังจากที่มันลงไป ข้าก็เอาอาคมข้า เชือก บ่วง ของคอมันรัดคออย่ามาลองดีกับกูกู
ท่าน
จำไว้
ท่าน ท่านเนี่ยสุดยอดจริงๆนะ
เห็นไหมมีบ่อน้ำรู้อยู่แล้วพวกมันต้องมาหาแหล่งน้ำ
อ๋อใช่ดอกบอลนั้น นี่หนึ่งนะ
ตอนจะไม่เหลือมันจะโค้งกระดูก พวกสมิงชั่ว วิญญาณพวกมึง ไม่ได้มาเกิดแน่นอน
สวัสดีครับผม กราบสวัสดี พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยตอนนี้ทุกคน นะกำลังเดินทางไปหาพรานหารนะครับ พรานหารบอกว่ามาหาเขาหน่อยนะครับมีอะไรจะให้ดู ผมไม่รู้ว่าพรานหารให้ผมดูอะไรนะ มีเรื่องน่าตื่นเต้นอะไรหรือเปล่าหรือเรื่อง เรียกว่าอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ เราไปลุ้นกันนะครับผมเชื่อว่า พรานหารต้องมีอะไรแน่นะถึงเรียกผมมา จริงๆจะให้แฟนจ่ามาด้วยแต่ว่าแฟนจ่าบอกว่าให้ผมมาคนเดียวได้ไหมเขาจะต้องซื้อของนะเขาไล่ให้พ่อพี่พี่ ก็เลยต้องแยกกันมานะครับนะเสียดายมากนะโอเค ไม่รู้ว่า นะสิ่งที่พรานหารบอกจะคืออะไรแต่ อย่างแรกเลยคือขอกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี นะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมนะ support ผมโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ อยู่ในห้วยถวันอาถรรพ์นะพระพระหารให้เข้ามาหาผมให้ให้ให้เข้ามาหาท่านที่นี่ โอเคทุกคน นะเดินทางไปเรื่อยนะตอนนี้เดินทางมาใกล้ถึงแล้วนะครับไม่รู้ว่าพรานหารอยู่จุดไหนของห้วยนะก็อาจจะเป็น จุดที่ ผมเคยเข้ามาหรือเปล่านะตรงนี้ผมเจอแม่หมอทุกคนนะครับ โอเค แต่ได้ยินเสียงน้ำนะน้ำดังไม่ดังน้ำดังแบบขึ้นมาแต่ว่าไม่ถึงว่าดังเยอะ ไม่รู้ว่าน้ำเลยเยอะมากน้อยแค่ไหนพี่ๆนะมาลองดูกันนะครับ ขอกำลังใจด้วยนะทุกคน นะ วันนี้ทุกคนได้เห็นพรานหารแน่ๆนะพรานหารก็ อยากจะ บอกเลยว่าชื่นชมนะครับเก่งมากท่านทางนี้เป็นทั้งหมอแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์ที่เก่งนะแข็งแกร่งมาก กลับมาปราบสมิงได้เยอะมากๆตอนนี้นะพี่ๆรอดูกันดีกว่า ว่าพรานหารจะให้เราดูอะไรนะกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่ๆนะเดี๋ยวลงไปในห้วยถวันอาถรรพ์ แห่งนี้กันนะครับ โอเคไปเดินทางกัน ทุกคน พรานหารครับ พรานหารอยู่ข้างบนเหรอ ไม่รู้ว่าตอนนี้พรานหารอยู่ตรงไหนนะพี่นะผมมาถึงแล้วพรานหาร ส่งเสียงหน่อยพรานหาร ทุกคนได้ยินไหมพรานหารอยู่ไหนครับพรานหาร
โอ้
อุ้ย อ้าว แล้วผมคิดว่าอยู่ข้างบนที่ เขาอยู่ตรงร่องห้วยพี่
มึงไปไหน
เฮ้ยพนักงานอยู่กับใครอะ
นี่
ทหารนั้นใครอะพนักงาน
จะไม่ไงมาดูไกลสิ
ใช่เหรอครับท่าน
นี่มันก็ไม้อาคม
เฮ้ย พนักงานจับสมิงได้พี่พี่ผมว่าถ้าเข้ามาครั้งนี้มันต้องมีสักอย่างแหละ เฮ้ยท่านท่านท่านมันมันยังมีชีวิตอยู่ไหมท่าน ท่านใจเย็นท่าน
ตายไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะท่านจับมันได้ยังไงอะสมิงแก่นี่
โอ้ มันมาหาน้ำเป็นที เห็นไหม
ครับท่าน
ใช้อาคม หลอกล่อมันตายใจ
มันมาหาน้ำกินตรงนี้ใช่ไหมครับท่าน
ว่าน้ำ
ข้างล่างนะ
มีของสดมันไม่มี หลังจากที่มันลงไป ข้าก็เอาอาคมข้า เชือกบ่วง ของคอมันรัดคอมันจนตาย
ท่านครับมันน่ะมันตายชัวร์ใช่ไหมท่าน
ดูแล้วกัน ไว้อาคมใช้งานขนาดนี้มันยังไม่สะดุ้งอะไรเลย
ท่านผมไม่อยากถ่ายผมกลัวติดความรุนแรงอ่ะ ผมกลัวติดความรุนแรงผมกลัวโดนแบนเนาะ
บอกแล้ว ไม่อยากจะทำหรอกเรื่องชั่วๆบ้าๆแบบนี้
อ๋อเมื่อกี้มันกินน้ำตรงนี้ไหมท่าน
เออไอ้บอกแล้วแหละ
โอ้ทำไมท่านผมรีบมานะท่านบอกท่านจับ
เอาเชือก
จับมันได้พี่นะ
ของคอดึงมันจนหมดอากาศหายใจ
อืม
เชือกอาคมมันดิ้นไม่ออก
โอ้ท่าน
มาคนเดียวอีกเหรอ
ผมมาคนเดียวท่านไอพี่ผมไม่ว่าง
แฟนเจ้าอีกคนนึงล่ะ
ฮะ
แฟนของเจ้าอีกคนหนึ่ง
ไม่ว่างครับต้องไปซื้อของให้พ่อที่ไร่ครับ ผมรีบรีบเข้ามาก่อนเลย
พวกมันอยากลองดีกับกู จะจบพวกมันไม่ดีทั้งนั้น
ท่านครับใจเย็นเดี๋ยวผมจะขอ ถามก่อนว่าที่ ท่านท่านท่านมานั่งนี่ได้ไหมผมไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวผมติดความรุนแรงมันดูแบบ เขาเปลือยกายอะแต่ผมโดนโดนแบนท่านผม มันมันละเอียดครับท่าน
พวกมึง อย่ามาลองดีกับกูกู
ท่าน
จำไว้
อุ้ยท่าน ท่านท่าน ท่านผมขอถามเล่าเล่าให้ผมฟังก่อนได้ไหม ว่า ท่านใช้วิธียังไงในการจับสมิงครั้งนี้ผมรู้สึกว่าวิชาท่านเนี่ยสุดยอดจริงๆนะ
เห็นไหมมีบ่อน้ำรู้อยู่แล้วพวกมันต้องมาหาแหล่งน้ำ
อ๋อใช้บ่อน้ำ อืม
แล้วก็ จังหวะที่มันกำลังก้มหัวแบกน้ำอยู่นะ ข้าก็ใช้อาคมของข้า ให้มันเห็นภาพลวงตา
อืม
ว่าที่แหล่งน้ำนั้นมีพวกซากสัตว์เนื้อ
อืมให้มันหิวเนี่ยครับ
มันก็เลยลงไป จากนั้น ข้าก็เลยเอาเชือกอาคมของข้า โยนใส่โค้งคอมัน
ว้า ท่านไม่ธรรมดา
แล้วก็ดึงจนมันหมดอากาศหายใจ
ครับท่าน โห
มันไม่มีทางสู้กับข้าได้
แสดงว่า
พวกมัน ร่างใหญ่ตัวใหญ่ก็จริงแต่มันไม่มีสมอง
แสดงว่า
มันโง่
ท่านใช้วิธีการแบบเฉลียวฉลาดมากๆเหนือชั้นจริงๆนะพี่นะ
จับพวกมันต้องมีแผน ไปมั่วๆก็โดนพวกมันแดกหมดเลย
และเห็นว่าคนเดินป่าเนี่ย โดนพวกมันจัดการไปหลายคนเลยตอนนี้
นั่นแหละพวกนายพราน
ลูกเมียเขาออกมาลอกเรียกร้องเนี่ย
พวกนายพรานมีของดีติดตัวกันมา สุดท้าย ก็เสียท่าที่ปลอมตัวเป็นโน่นเป็นนี่พวกมันตายใจ
ครับท่าน
ไม่รอดอยู่ดี
แล้วนี่เราจะเอายังไงกันต่อครับท่านผมจะ ให้
ข้าจะเผา
ผม โอ้เอาจริงครับท่าน
หาฟืนช่วยหาฟืนดิข้า ลากล่างมันบนหินนี้
ท่านรู้ไหมว่าท่านเหมือนลุงเลี้ยงผีมากที่ใช้วิธีนี้เลย
ถ้าข้าไม่ทำแบบนี้พวกมันก็จะวนว่ายอยู่นี้วนไปเวียนมาไม่จบไม่สิ้น
ลุงเลี้ยงผีแบบเลือดเย็นมาก ใช่ครับท่าน
แล้วข้าจะช่วยเจ้าช่วยหาฟืนอ่ะ ลากล่างมาบนนี้ไม่ก็เผากลางลางห้วยไปเลย ตอนนี้ยังไม่มีน้ำ
ท่านครับ เอางี้ วันนี้ผมโชคดีมากที่ได้มาเห็นวิธีการแล้วก็แผนการในการจับสมิงของท่านพันหาร อย่างที่บอกไปทุกคน พันหาร ท่านจะวางนี่เหรอท่าน
เผาล่างตรงนี้แหละ จะต้องยกไปยกมา ช่วยข้าไหม
ท่านครับมดขึ้นเต็มเลยครับท่านตรงมือตรงไม้ท่านวางไว้ก่อน หน้าท่านเยอะมากเลย นะ
ลงไฟลงไฟหมดไม่เป็นไร
เดี๋ยว เอางี้ท่าน วันนี้ไหนก็ไหนแล้วไม่ต้องรีบดีกว่า เราจะ บอกให้พี่ เอฟ ซี นะผมจะบอกพี่ เอฟ ซี นะว่าพันหารทำแบบนี้พันหารไม่ใช่ใจร้ายหรือใจดำนะแต่เป็นวิธีการ จัดการขั้นเด็ดขาดจะไม่ให้พวกมันปล่อยลอยนวลไป มันมีกันหลายตัวนะใช่ไหมครับท่าน
ใช่ พวกมัน ส่วนมากเป็นพวกซาก คนศพ ที่พวกสมิงเข้าไปสิงสู่ หรือเป็นพวกนายพราน
ท่าน ครับท่านครับแล้ว
ที่โดนพวกสมิงครอบงำ
มันมีกลุ่มของคนชื่อดวงฤดีท่านรู้จักไหม
ข้าเคยเจอมันในป่า
ตอนนี้มันก็กลายเป็นสมิงนะครับท่าน น่ากลัวมากเป็นสมิงสาวที่แปลงกายเป็นคนอื่นได้
มันได้ของเขมรของมนต์ดำมากมาย
ครับท่าน
ข้ารู้สึกได้เลยตอนเจอมัน
ครับ
มันไม่ธรรมดา อาคมอาจจะเหนือชั้นกับข้าได้ บอกเลยบอกเลยว่างานนี้มันไม่ธรรมดาไอ้เจ้าดวงดีเนี่ย
แสดงว่าอาจารย์ที่ได้ที่ให้ของมันอะคือเก่งเทียบท่านเลย
เก่งกว่าข้าด้วยซ้ำมันเป็นผู้ที่เรียนสายดำ
เก่งกว่าท่านอีกโอ้โหทุกคนน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
บอกเลยพวกมันไม่ยอมจบทุกอย่างง่ายจนกว่าพวกมันจะได้อย่างที่มันตั้งใจ
ครับท่าน โหเก่งกว่าท่าน เสียงอะไรครับท่าน มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวหรือเปล่า
มันพยายามจะมาก่อกวน
ออกมาดิวะ
มันไม่กล้า
ไอ้พวกสมิงมาชีบู
หรอก
ออกมา
มันไม่กล้าแน่ๆ
นะมันก่อกวนเพื่อช่วยเพื่อนมันนะ เพื่อนมึงไม่รอดแล้วเว้ย นะสมหน้า เพื่อนมึงตายแล้ว ท่านจับมันข้างล่างใช่ไหมครับท่าน
อืม
อืม
มันน่าจะมาหาแหล่งน้ำ
ครับท่าน
ข้าก็รู้ที่นี่พวกมันต้องวนเวียนมาเลยดักรอพวกมัน
เอางี้ อืม
ตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่พวกมันต้องกินน้ำเหมือนกันนะถึงมันจะเป็นสมิงพวกมันก็ต้องกินน้ำนะของพวกมันก็แห้งเหมือนกันนะพี่พี่ ท่านฉลาดมากใช้วิธีการภาพลวงตาในน้ำนะให้เป็นเนื้อเนื้อสดที่แบบน่ากินนะ มันมุดหัวลงไปกินแล้วมันโง่มากเลยนะท่าน
บอกเจ้าแล้วว่ามันตัวใหญ่แต่มันไม่มีสมอง
ท่านดูอากาศที่นี่อึมครึมแล้วท่านเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าท่าน
แต่ดีถึงไม่ดีเถอะ
มันจะมาลุมขย้ำเราหรือเปล่าท่าน
มันไม่กล้าเข้ามาแค่มันเห็นร่างเพื่อนมันนอนกองตรงนี้มันก็กลัวกันแล้ว
ผมอยากจะถ่ายนะผมกลัวโดนแบนนะไม่อยากถ่ายเยอะผมเคยโดนเตือนแล้วท่าน
ไม่เป็นไร
เสียดายมาก
เดี๋ยวข้าจะขอไอ้เครื่องของเจ้าสักครั้ง จะเข้าป่าลึกเป็นป่าชายแดนเขมร
ครับท่าน
พม่าเขมรอะไรสักอย่าง ข้าจะทายว่ามนต์ดำที่เจอให้เจ้าเห็น
เอางี้ ครับท่าน
มันน่ากลัวแค่ไหน
ครับท่าน
แต่มันไม่เคยคิดว่ามันจะมีด้วยซ้ำ
ครับท่านเดี๋ยวทุกคน ผมกับพันหานะจะหาฟืนมากองไว้ก่อนเพื่อให้เป็น ฟืนหนึ่งชั้นแล้วก็เอาวางตัวมันข้างบนดีไหมครับท่านจะได้ไวกว่าในการเผาไหม้
ได้ช่วยข้ามันก็ไว
ใช่แล้วก็เราค่อยช่วยแบกร่างมันขึ้นมาวางบนบนฟืนกองฟืนนะครับท่าน
อืม
ไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะมันจะนานกว่าจะเผาหมดนะครับท่าน มาทุกคน ท่านแม่ใจร้ายแต่เป็นกฎระเบียบที่นี่นะ คนเก่งเท่านั้นที่อยู่รอดพี่คนชั่วนะต้องออกไปให้หมดนะคนดีอยู่รอดคนชั่วต้องออกไปให้หมดพี่พี่ มาเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มเอาเอาพวกฟืนต่างๆเนี่ย กองให้ใหญ่ๆแล้วก็เอาตัวมันวางบนฟืนแล้วก็ทำการจุดให้เรียบร้อยพี่เรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วพี่ไปโอเคทุกคน ทำการหาฟืนมามาทับตัวมันก่อนนะตอนนี้ผมขอไม่ถ่าย
ปืนผลไม้แห้งมาจะได้ติดง่าย
ใช่ครับท่าน ได้ครับท่าน ผมจะไม่ถ่ายตัวมัน
ๆร่างกันให้ละเอียดไม่เหลือแม้แต่กระดูก
นะเพราะว่า ครับท่าน ท่านไว้ในร่องห้วยนี้ก็ น่าจะย่อยสลายได้ง่ายนะท่านจะดีไหมครับน้ำแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรน้ำแห้งแล้วนะครับท่าน
มาที่นี่ไม่ใช่จะมาง่ายๆว่าน้ำจะมี
นานๆมาทีนะ
ฝนต้องตกกันเป็นอาทิตย์ เราเผาวันนี้ก็หมดแล้ว
ท่านผมว่าเนี่ยมดมดเยอะมากเลยถ่ายไปกับมดเนี่ยถ่ายมดดู
ไม่ทำแบบนี้ พวกมันก็จะวนเวียนอยู่เหมือนเดิม หาฟืนให้เยอะเยอะยิ่งดี
ท่าน ผมขอได้ตั้งกล้องก่อนทุกคนนะก็ได้เห็นพวกเรากำลังทำ
หาฟืนไปก่อน
ครับท่าน
ข้าจะนั่ง ถอดจิตไปดูรอบๆสักหน่อย
ได้ครับท่าน
อืม
ต้องรีบจุดก่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฟ้าเริ่มครึ้มแล้ว ผมต้องหาฟืนให้เยอะจุดครับท่าน
อืม ไม่มีใครเข้ามา ไม่มีแม้แต่สัตว์ที่กล้าเข้ามาแถวนี้
ชั่ว
นอกจากพวกมึง
ไปซะ
ไอ้พวกสัตว์เดรัจฉาน
ครับท่าน
พอแล้ว
พอแล้วครับท่าน
อืม
ต้องทำพิธีแล้วก่อนไหมครับท่านก่อนจะเผา
ขอสะกดวิญญาณมัน
ครับดีมากเลย
ไม่ให้ไปผุดไปเกิด
ครับท่าน
โดนเผาไปกับไฟ
ครับ
ไม่เหลือแม้แต่ผงธุลี มา
ท่านทำได้เลยครับผมไม่อยากถ่ายเดี๋ยวผมจะโดนแบน ผมจะถ่ายมากกลัวโดนแบนพี่
โดนโลกมึง เป็นสะกดวิญญาณไม่ต้องไปผุดไปเกิดที่ไหนอีก ไม่ต้องไปเกิดพวกสัตว์เดรัจฉาน ต้องไปพบภูมิที่มีแต่พวกตายกู ที่นี่
นิดนึงนะทุกคน
กายมึงโดนเผาจนสิ้นซาก
น่ากลัวมาก
ตัวมึงต้องไม่เหลือ กระดูกมึงต้องไม่มีอีกต่อไป เผามึง เผา เผาจนกว่าจะไม่เหลือแม้แต่โครงกระดูก พวกสัตว์มึงชั่ว วิญญาณพวกมึง ไม่ได้มาเกิดแน่นอน อืม
น่ากลัวมากพี่พอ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 ไม่ดูแค่นี้จริงๆ
เอา
ครับท่าน
ไฟเจ้ามา
ครับเก็บไปใช้คนคน
มาเผาแล้ว รอให้ฝนตกไม่ได้ ไม่งั้นมันจะเหลือเศษซาก
ทุกคน จะทำการเผาแล้ว ก็ รอดูกันนะว่าจะเป็นไงนะพี่ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมกับพานหารแยกย้ายกลับแล้วผมไม่ขอถ่ายไม่ขอ อ่าออกสื่อแบบนั้นนะมันดูรุนแรงเกินไปนะ ก็ให้พี่ๆทุกคนใช้วิจารณญาณนะครับชมแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเรื่องนี้นะ เรื่องลี้ลับแบบนี้นะไม่สามารถบังคับให้ใครมาเชื่อได้นะครับ ก็ แล้วแต่แต่กรุณาแล้วชมคลิปก็พอละดูเพื่อความบันเทิงก็ได้พี่นะเพื่อความ สนุกสนานนะแล้วก็ไม่เครียดไม่เหงาก็พอนะพี่นะ โอเคตอนนี้ ออกจากจุดนั้นมาละควันขโมงพี่นะแต่ก็รอจนกว่ามันจะ ดับไหม้แหละนะพรานหาญก็ ทำพิธีเรียบร้อยนะ ไม่มีเรื่องวิญญาณสมิงแน่นอนนะ โอเค ก็ ใครชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ support เราด้วยนะในการไม่กดข้ามนะพี่ โอ้เหนื่อยมากนะ อยู่ตรงเนินห้วยด้านล่างขึ้นมาพี่ จบไปอีกหนึ่งเรื่องนะ ของพวกสมิง ก็ให้เป็นอุทาหรณ์กับพวกมัน ยังมีอีกนะมีอีกเยอะที่ลอยนวลอยู่ ที่ยัง ไม่ไปไหนนะครับ ยังหากินอยู่นะ ก็ระวังตัวไว้นะหลายตัวที่ ท้าทายนะ โดยเฉพาะ นางดวงฤดี ยังไม่เจอของจริงนะเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ถึงคิวมันนะ มีพี่ซีคอมเมนต์มาแล้วว่าถ้าจัดการได้ให้รางวัลนะ การได้ให้ให้ดวงฤดี จัดการดวงฤดีได้จะให้รางวัลนะทุกคน รอชมคลิปนะเราอัปเดตผ่านคลิปไปเรื่อยทุกคนนะ โอเค ไป เดินทางกลับกันดีกว่าทุกคนไป